นี่ตัวนี้ไหม
เอ้
พาด
ยแนวแนวอยากพอพี่น้องตามหา
นี่ พาดใหญ่แห้งพี่น้องมึง
แก่งเนาะ
เออ
โอ้ย เออบ้าน
ขาปา
เออ
ดพี่น้องขา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเจอกันที่เก่านะครับผมเจอกันกับเฮาสองคนที่เก่าได้ครับผม มื้อนี้กับเข้าป่าให้เห็ดที่เก่าได้ครับ ภารกิจประจำวันของเฮาทุกมือทุกมือก็คือเข้าป่าให้เห็ดล่ะพี่น้อง มื้อนี้เจอกันอยู่พิกัดเก่าพิกัดเดิมได้ครับผมอำเภอแม่ละน้อยเนาะจังหวัด แม่ฮ่องสอนเมืองในหมอกพี่น้อง
ค่ะ
มื้อนี้เจอกันเช้าๆจักหน่อยอากาศดีๆพี่น้องครึ้มฟ้าครึ้มฝน เดี๋ยวเฮามาลุ้นกันพี่น้องเฮาสิมานบ่มานมื้อนี้เนาะก็ร่วมเดินป่านำกันได้ครับพี่น้องก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมด้วยครับผมขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์เนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมไปพี่น้องครับไปลุยกันเลยครับผม ลุยหาเห็ดน้ำกันไปพี่น้องไป ขึ้นดอยสูงขึ้นเอาเด้อครับผม บรรยากาศบนดอยนะครับโอ้มองไปทางล่างเป็นแดดฝั่งฝุ่นเป็นแดดพี่น้องฝุ่นใกล้ๆฝุ่น เป็นแดดออก ที่เป็นบ้านคนเด้อครับ น่าจะเป็นทางอำเภอแม่ละหน่อยแล้วครับผมที่เขาขี่รถมา
ประเดิมเฮ็ดไข่ค่ะ จูงงามๆเลย
ตะไคร้ด้วยครับผม เที่ยวนี้เพื่อนเห็ดหอมครับผม
ไข่ขาวใหญ่เด้อจ้ะ
ขึ้นมาเมื่อวานพอดีเนาะ
แม่น
เมื่อวานบ่ได้ขึ้น อันนี้ก็ได้แล้ว อะไรนี่ ละโงกเหลือง โอ้ สมัยก็ถือว่า มาแล้ว
แปดดอก
เก็บเลยน้อง พี่พี่ก็มีบาน ดีดอกหนึ่ง
แปดเก้าดอกอยู่เนาะ ปี๊บ ละงูขาว เกิดบอนงามแท้ ไข่หนึ่งนะคะ เฮ็ดนาเหลใหญ่พี่น้องมึง อื้อให้ราคาเถอะ
ขาใหญ่แห้ง
อื้อ
เออ ผมลง
ขาใหญ่ข้างเนาะ พันใหญ่เด้อจ้านี่ เบิ่ง
สีส้มตัวนี้
สม กำลังบ้านเนาะ
กำลังบาน
ดันใบใหม่
ตัดเอาเลยเออตัดเอาเลย
ปัดถลุเนาะ
ไข่จุ่มงาม ขายาวเนาะ ตั้งโผล่ขึ้นเนาะ จุ่มเม็ดไข่ เหลืองโอ้สัตว์มีของกำลังงามเนาะ
เสียดีมีดอกเดียวเนาะ
แม่น
อาจจะมีจัก
สัตว์มีข้าว
หาหกดอกเนี่ย
อืมสักยี่สิบดอกพอดี
หนาเหล่เลยจ้ะ
เห็ดแดงด้วยครับผม
ก็แดงหน่อยจ้ะ
ก็แดงน้อย
แกงเสบแกงหวานคือกันเด้อค่ะ
หมูขาวหน่อยพี่น้อง ห่างแห้งเนาะเห็ดก็ได้
มือนี้ส่งห่าง
แม่น ตัวนี้เขาแปลงด้วยครับผม
ก็เป่งใหญ่
ดอกหน่อยๆก็มีนะ จุ่มๆจริงเนาะ
ดอกเพิ่นยังแข็งดีอยู่จ้ะ เห็ดข้าวเป่งหรือว่าเห็ดหนาขาวเนาะคนอื่นเนาะ จะมีแบบหนาแบบบ้างเด้อค่ะแบบเสาจิ้มเก็บนี่คือแบบหนาเด้อพี่น้อง
หน้าเหล
อู้
กำลังงามๆ รุ่นพี่น้องรุ่นให้เต็มตะกร้าได้ครับมื้อนี้
เต็มบ่
ยามเห็ดน้อยก็แบบนี้แหละครับผมเนาะ
งามค่ะ
ยามหลายเพิ่นก็หลาย ถ้ายามเพิ่นได้หลายเฮาก็สามารถเลือกได้
คอยหาไปเนาะ
คอยเฮ็ดคอยหาไปครับผม จัง หมู่นี้หลายดอกเด้อครับกำลังจุ่มๆก็มี
ขาเพิ่นไหม
ส่ำนี้แล้วกำลังงามเนาะ งัดเอาเลยนี่ขาอยู่ลึกครับ
ขาอยู่เลิกค่ะ ขายาวเนาะ ดินเพิ่นงามจ้ะ
ดินดี เพราะเป็นดินที่บ่เคยปลูกหยังมาก่อนเลย ดินดีครับ ถ้าบนดอยนี่เพิ่นสิ
งัดเอา
เพิ่นสิเฮ็ดนาครั้งเดียวเนาะ
เบิ่งขาเพิ่นน่ะ ขาอยู่เลิกแห้ง
แม่ ได้บ่ดอก
โอ้ยแมงแทะ
เปื่อย แมงแทะ
ดอกหนาดีค่ะ กดแดงหน่อย ดูขาไง
ตรงนี้ดิ บานแห้งบ่ จุ่ม กำลังดันดินขึ้นงามๆเลย
มามาพี่น้อง
เห็ดไข่ ดอกยังไง
เห็ดไข่ใหญ่ค่ะ ไข่ขาวใหญ่เนาะ
อุ้ยงามค่ะ
นี่
ได้บ่ละจุ่มนี่
นี่จุ่มหนึ่ง สามจุ่มเด้อค่ะ เกี่ยวเลยเนาะ
เก็บเลย เออ
โอ้ ดอกเดียวปนอิ่มเลยจ้ะนี่ ปลาขา
ตัว
ดอกนึง จุ่มเห็ดไข่เด้อจ้ะ
ขาเขาอยู่ใต้ดินบุญ จุ่มใหญ่ครับ เจออีกแล้วนี่เห็ดไข่ กำลังงามเด้อมึงเนาะแบบ จุ่มเลย เบิดเลยเก็บเลย
ไข่ขาว ไข่ขาวเด้อจ้ะมึง ปิ่งปนเนาะ
เมียน
แกงกระแสบค่ะส่วนมากเพิ่นนิยม ตำปนตำน้ำพริกตำแจ่ว
ตำปนและส่วนมากเห็ดไข่ อู้นี่จูอุ้ยสองจูม ตุบตูมละนี่นี่
ออกอีกแล้วเห็ดไข่นี่
เก็บไปเก็บมามันเห็ดไข่เสยพี่น้อง
แต่สิบ่มา
นี่นี่น่าเหลีย เหลียตัวนี้เหลียจะเขียวทึกม่วง
กำลังงามเลยเนาะ
งามงามเลย
มามาไข่ค่ะ
โอ้ยดอกนี้เนี่ย
งามงาม
ช่างงามแหงอะเถอะโอ้ยพี่น้องมึง
ไข่ขาวใหญ่
งามคัก
หมึกขาเพิ่นเด้อบัดนี้
ขาปา
เออ
ดพี่น้องขา
โอ้โหเนาะ
<laughs> ขาอ่อนซ้อนขา งามคักงามเนี่ย ยอดที่เครื่องพี่น้อง นี่ซ้ำนมใหม่ด้วยครับผมนี่ พูดนะนี่เบิ้งมือครับผมจับนี่ เป็นต้นที่เครื่องด้วยครับ ปาด จังไงคักไงนี่ นอเดียวนี่ไปแกงอิ่มเลยนี่ เออ แต่บ่เอาไปหรอกพี่น้องเพราะว่า คือสิบ่ได้แกง เพิ่งนกยุง เป็นสัญญาณบอกว่าเห็ดละโงกสิมาเด้อพี่น้องนี่ <laughs> ก็เห็ดเพิ่งเขาแหละ เห็ดแดง จุ่มกำลังงามๆเนาะ ช่วงนี้ทั้งอีสานกะ เห็ดเผิงเนาะกำลังออกเนาะ เผิงเข่าเผิงขมด้วยครับผมกำลังออก
นี่ดอก
จักหน่อยก็คาดว่าจะเป็นทางเหนือละ
นี่เพิ่นดัน หาก ใหม่ขึ้น
เผิงครับผม
ไข่เขียว
ไข่เขียว
รุ่งดอก กอแดงน้อย
ได้ดอกเดียว
ส่วนหมากแมงมันมักเทะ
ไม่กินนู่นกินนู่นตัวหน่อยๆ ไข่จุ่มก่อน
ออกกลางแปลน
จะมาออกท่าท่ายแห้งอะเถอะ
ออกน้ำทางเลยค่ะ
เนาะ ท่าท่ายครับ
กลางทางเลยเนาะ
นี่มัน ออกท่าท่ายแห้งอะพูด อู้ขาอุ้ยเสียดายขา
โอ้ แมงเทะ
<laughs> ได้ดอกก็ยังดี ผักเขาขาขน
แม่นค่ะเพิ่งเขาพาคนกำลังงามเลย แกงเนาะ แกงหวานแกงแสบค่ะเห็ดผึ่ง
แกงก็ดีขายก็ดี <laughs> เบิ่งเขาเบิ่ง
แม่ของ
เบิ่งง่ายๆได้อพี่น้องก็สิมีแมงมาตอม
คือสิหอมเนาะ
แม่น เพิ่นน่าสิหอมแหละ
ปกติเห็ดเผิงหมู่นี้เพิ่นจะหมู่ใหญ่ขนาดเด้อจ้ะ
แม่นครับ
ปีนี้เพิ่นออกแบบใดดอกเนาะ หมู่บ่ใหญ่บ่หลาย
บ่ค่อยบ่ค่อยคือปานใดปีนี้ ละโงกละโงกดอกนึง
หกเหลือง
งกเหลืองดอกเดียว
มันก็มีดอกเหลือง
มันเป็นตะลิตน
หมู่ก็ใส่
เยอะพอหรอ
หมู่หาย
หาย งามนะดอกเดียวขอรอยางงามเลย
แดดออกแล้ว เดี๋ยวฝนเดี๋ยวแดดเด้อค่ะ
แดดจากมือสองมือเต็มๆเนาะก็ดีๆเลย
เป็นดอนเลย
เฮ็ดนี่ออกเลยล่ะ มาเลยดอกหนึ่ง มาจากไกลก็เห็นเลย
กำลังบานนี่ ดอกใหญ่ค่ะ
ขาวจูมหนึ่ง เฮ้ยออกน้อยเนาะ จูมเดียว
ดอกเดียวขอหรอ
เลยเลย จูมหนึ่งพี่น้องโอ้ยออกห่างๆกันเนาะ ขาว เห็ดไข่นะ พลอยเมียเห็ดไข่ อื้อ
พี่น้อง
ผมว่าไง ที่แพ้ลำพูนอยู่แบบนี้ <laughs> ป๊าดยกขึ้น บ่คันแก่ปานใดเด้อพี่น้องเอาได้เอาได้เอียงแทะเราได้อีหยังตัวนั้น
โอ้ย
ป๊าดใหญ่แฮงพี่น้องมึง จูมที่ซ้ำนี่
ขาเมี
จูมรุ่นกำปั้นเด้อนี่
เนาะ
ใหญ่มันเข้าแตกเด้อเออ
จนใบใหม่เราเพิ่งออก ป๊าด
เต็มตาอันเนี้ยดอกเดียว
<laughs> ใหญ่แห้งอีหลี ครบปนเลย
เอาปนดอกเดียว
เห็ดกอด้วยจ้ะ สีคือเห็ดไข่เนาะ ออกเหลืองๆจักหน่อย
เห็ดเขาคาคน
พึ่งเข้าค้าคน
ดอกงามค่ะ
กำลังบานเลยจ้ะ
ก็มีเครื่องเดียว เครื่องนึงไปใส่
แมงกิน แมงค่ะกินได้นี่หายครึ่งหนึ่งค่ะ เห็ดไข่ด้วยจ้ะ
มันปู ชอบปีนะเลยชอบปี
สี สีเหลืองงามเนาะ
มันเข่าค้าคนด้วยครับผม ดอกเพิ่นใหญ่ดีเนาะ มันเขา
เข่าขาขนด้วยจ้ะรู้ขาไหม
เพิ่งเขาใหญ่ตัวนี้ไหม
เอ้
พาด
ยแนวแนวอยากโผล่พี่น้อง
นี่
กำลังโผล่ค่ะ
กำลังพอดอกเดียว
สิ่งที่เราตามหา เห็ดผึ่งเขาใหญ่เด้อค่ะนี่
เดี๋ยวเลย มันเป็นสัญญาณที่ดีแล้วบ่ <laughs> แต่ว่าเน่ากับลายแล้วดิ
ปวดเน่า เห็ดไข่บนนี้เก็บสุมือเนาะ
แม่นจูบใหญ่นำ
เก็บสุมือเพื่อกันยังออกสุมือค่ะ
มามือแรกของหลายหมดนี่
เนาะ
แต่จูบใหญ่ๆเลย
เห็ดเขาไข่ค่ะ อยู่ใกล้ๆกัน ขากลับเนาะ ขาไปบ่เห็นค่ะพี่น้อง
กลับไปเห็นขากลับ
ขากลับต้องใช้ผลใหญ่น้ำกลนบ่
กำลังโผล่บ่
อืมนี่ไต่ใบใหม่ นี่ค่ะ เห็ดไข่ด้วยจ้ะ
ไข่ ออกทำปลาหยาเลยเด้อครับ ดอกนี้ ปวกบ่
เห็ดปวก
ปวกตาบ แม่นบ่
แม่น <laughs> ขา
เออ
ขายาว
ได้มือละดอกเนาะ
มือละดอก
เห็ดปวก
ตัดเลยขาเพิ่น จ้ะ
งัวดอยเลยพี่น้อง เขาสิเข้าหาคนนะครับว่าเจ้าของเขาสิที่เอาเกลือมาให้กินเอาใส่มือให้กิน เวลาเห็นคนที่เขาสิบ่ย้านนะครับ ฝูงเขาอยู่แถวนี้แหละ ตัวเพิ่นบ่ค่อยใหญ่นะครับ เห็นพี่น้องทางกาฬสินธุ์เขาเม็ดว่าเป็นงัวกี่ว่าซั่น ตัวเพิ่นสิบ่ค่อยใหญ่ประมาณนี้ล่ะ แล้วก็ปล่อยไว้น้ำดอยเด้อครับนี่ปล่อยไว้ให้อยู่ให้กินน้ำดอยนี่ล่ะ ยามกลางคืนมันก็ขึ้นไปนอนบนดอยนอนทุกบ่อยสูงๆพูนเมื่อกี้ก็ย่างไปบ่อนเพิ่นนอนอยู่ ไป ตัวผู้ ย่างออกแล้วเด้อครับนี่ ถ้าเห็นก็เก็บเอาละเห็นบ่เห็นก็แล้วไปย่างไปเรื่อยๆเลย เดี๋ยวก็ลาพี่ลาน้องบนนี้เลยนะครับผม
จ้า
เห็ดเท่ากะหมันที่เก่าเด้อครับมื้อนี้ก็เป็นเห็ดร่วมครับผม เห็ด
เห็ดไข่
แม่นครับนี่
เห็ดไข่เห็ดเผิงเนาะ
มักแต่ดอกนี่ละนี่นี่น้ำมือนี่
จ้า
ได้ดอกเดียวพี่น้องโอ้ยนี่ ผมว่าต้องได้เก็บแล้วเดี๋ยว มือใดก็มือหนึ่งละ
เป็นสัญญาณที่ดี
แม่นครับผมงามแห้งเห็ดตัวนี้
เผิงเขาใหญ่เนาะค่ะ
เพิ่งเขาใหญ่ งามบิลิดอก
มื้อนี้เฮาก็ได้เห็ดรวมคือเก่าเห็ดนาเลค่ะเห็ดนาเลเห็ดเผิงเห็ดละโงกเห็ดเขาไข่เนาะค่ะพี่น้อง
แม่นครับผม ครับผม
จ้า สารพัดเห็ดเพิ่นว่า
สารพัดเห็ดเดี๋ยวเจอกันมืออื่นเนาะ
ค่ะ มื้อนี้เฮาก็หมานหมานเต็มตาคือเก่าค่ะ
ครับผม <laughs> ตะกร้าดอยพี่น้องตะกร้าดอย
จ้า ก็หาไปเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้องจ้า
ครับผม
ค่ะได้เวลาเข้าบ้าน
เดี๋ยวมือ แมนครับผมกลับบ้านครับผม
พักผ่อนค่ะพี่น้อง จ้า ขอบคุณพี่น้องที่กดไลค์กดแชร์เด้อค่ะเป็นกำลังใจให้ว่าเฉิดสาวจิ๋มครัวอีสานบ้านทุ่งเด้อค่ะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ค่ะพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้สาวจิ๋มว่าเฉิดขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ